Altcoin กำลังตกต่ำอย่างน่าตกใจ รายงานจาก Arkham เปิดเผยว่าเหรียญ Altcoin กว่า100รายการกำลังต้องเผชิญกับภาวะขาดทุนอย่างหนัก โดยราคาของเหรียญเหล่านี้ร่วงลงกว่า 60%ในช่วงปีที่ผ่านมาการสำรวจนี้แสดงให้เห็นว่าในขณะนี้มีเหรียญคริปโตมากกว่า 300 ตัวที่มีแนวโน้มราคาตกต่ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหรียญยอดนิยมอย่าง Dogwifhat WIF และ Shiba Inu SHIB ที่ราคาลดฮวบลงไปในช่วง 30%ถึง 60%ด้วยกัน ในระหว่างนี้ดัชนี Altcoin Season Index Asia ก็ประสบปัญหาเช่นกัน โดยได้ร่วงลงจากเกือบ 90 เหลือเพียงประมาณ 10 ซึ่งสิ่งนี้ก่อให้เกิดคำถามว่ากำไรที่ตลาดคริปโตเคยสร้างขึ้นในปี 2024 จะถูกสลายหายไปอย่างสิ้นเชิง หรือไม่สาเหตุส่วนหนึ่งยังมาจากเหตุการณ์ Black Friday ที่เกิดขึ้นในเดือนตุลาคม และปัญหาความสัมพันธ์เรื่องภาษีระหว่างสหรัฐจีนที่ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุน แม้ที่ผ่านมาจะมีการฟื้นตัวเล็กน้อยในครึ่งปีแรกของปี 2025 แต่ก็ยังโดนผลกระทบจากปัจจัยภายนอกอย่างหนัก โดยบิตคอยน์ยังคงครองตลาดอยู่ในระดับประมาณ 60%ซึ่งแสดงว่าตลาด Altcoin ยังคงมีโอกาสในการเติบโตสำหรับหลายๆ คนสิ่งที่น่าสนใจก็คือ ปัจจัยเกี่ยวกับการเปิดตัว ETF จะสามารถกระตุ้นความสนใจในการเก็งกำไรในเหรียญ Altcoin อย่าง Solana SOL และ XRP ได้หรือไม่ จากการพิจารณาถึงสถานการณ์ในปัจจุบันเราเห็นว่ากองทุน Solana ETF ของ Bitwise ได้รับเงินไหลเข้าสูงสุดในช่วงเริ่มต้น แต่ราคาของเหรียญโซกลับมีการเคลื่อนไหวอยู่ในช่วง 180 200 ไม่ได้เกิดการพุ่งขึ้นอย่างที่หลายคนคาดหวังในขณะเดียวกัน XRP ก็ยังมีปัญหาราคาอยู่ต่ำกว่า 2.7 ดอลลาร์ ก่อนที่จะมีการประกาศอนุมัติ ETF ชุดใหม่ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเงินไหลเข้าส่งผลให้ราคาพุ่งขึ้นได้อย่างทันที นอกจากนี้ยังมี Altcoin อื่น ๆ ที่น่าสนใจเช่น Chainlink Link และ Artificial Superintelligence Alliance FET ซึ่งดูเหมือนว่าจะมีการสะสมเหรียญหรือการย้ายบางส่วนจาก Binance เพื่อถือครองในระยะยาวตามข้อมูลจาก CryptoQuant การเสี่ยงนี้สะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มการเก็บเหรียญในกระเป๋าเงินส่วนบุคคล โดยในอนาคตอาจมีการปรับเพิ่มมูลค่าในตลาดนี้หรือไม่ นี่คือเวลาที่ดีที่จะฟังความเห็นจากคุณ คุณเชื่อว่ากระแส ETF จะสามารถพลิกฟื้นตลาด Altcoin ได้จริงหรือไม่ แสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลย